พ่อแม่มีบุญคุณนะแกไม่รู้สึกว่าพ่อแม่มีบุญคุณเด็กบางคนแกไม่รู้สึกเลยแกจะรู้สึกอย่างเดียวว่าไม่เห็นมีบุญคุณที่ตรงไหนเนี่ยเด็กหนุ่มๆสมัยเนี่ยอาตมาเคยพบแกไม่รู้สึกเราก็ถามความรู้สึกในใจว่าเคยนึกไหมว่าแม่กับพ่อเนี่ยมีความหมายต่อชีวิตของเราเหลือเกินเหมือนกับเป็นชีวิตเป็นเจ้าชีวิตของเราเคยคิดไหมแกบอกแกไม่เคยคิดแกบอกแกคิดแต่ว่าไม่เห็นว่าจะมีบุญมีคุณอะไรนอกจากไม่มีบุญคุณแล้วแกบอกว่าพ่อแม่บางคนไม่น่าเคารพนับถือเสียด้วยซ้ำแล้วแกก็ยกตัวอย่างแกยกตัวอย่างว่าอย่างพ่อผมเนี่ยขี้เมาแม่ผมเล่นการพนัน ผมจะต้องเคารพด้วยไหมพ่อแม่อย่างนี้มีบุญคุณไหมแกก็ตั้งปัญหาถามความจริงถ้าเรามองดูเผินๆก็อาจจะคิดว่าไอ้คนขี้เมานี่มันไม่น่านับถือแต่นั่นหมายถึงคนทั่วๆไปคนทั่วๆไปถ้าหากว่าเป็นคนขี้เหล้าขี้ยาแล้วใครเล่าเขาจะนับถือคนที่เล่นการพนันใครเล่าเขาจะนับถือสังคมที่ไหนจะยกย่องแต่ในเมื่อบุคคลผู้นั้นไม่ใช่คนทั่วไปกลายมาเป็นพ่อเป็นแม่ของเราอย่างนี้เราจะคิดว่าเหมือนคนทั่วๆไปกระนั้นหรือคิดไม่ได้แล้วก็ขึ้นชื่อว่าพ่อแม่นั้นย่อมจะต้องมีอุปการะคุณที่ลูกต้องปฏิบัติท่านจะประพฤติอย่างไรเป็นเรื่องของท่าน แต่หน้าที่ของเรานั้นท่านมีบุญคุณต่อเราเราต้องตอบแทนบุญคุณท่านทีนี้ก็มาถึงปัญหาในปัจจุบันเขาถามว่ายังแม่บางคนเนี่ยคลอดลูกแล้วคนเอาไปทิ้งในกองขยะเอาไปทิ้งตามรั้วบ้านอย่างนี้จะชื่อว่าเป็นผู้รักลูกละนั้นหรือเป็นผู้มีเมตตาต่อลูกหรืออย่างนี้เพราะพ่อแม่อย่างนี้มีคุณธรรมดังที่พระพุทธองค์สอนหรือ ถ้าเราศึกษากันให้ซึ้งลงไปถึงความรู้สึกของบุคคลที่คลอดลูกทิ้งในโรงพยาบาลก็ดีหรือเอาลูกไปทิ้งตามข้างถนนก็ดีไม่ใช่ว่าคนเหล่านี้ไม่มีความสำนึกในความเป็นแม่หรือไม่มีความรักลูกของตนเองแกรักเหมือนกันแต่เพราะรักลูกตนเองไม่สามารถจะเลี้ยงลูกได้เห็นว่าคนอื่นจะเลี้ยงได้ดีกว่าแกก็เอาไปทิ้งไอ้ทิ้งเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าทิ้งให้ตาย แต่ทิ้งให้คนอื่นนี้เอาไปอุปการะเลี้ยงดูในเมื่อแกเองยังไม่พร้อมที่จะสงเคราะห์ลูกซึ่งบางคนไม่พร้อมจริงๆอย่างเด็กสาวที่ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวพวกชิงสุกก่อนห่ามเหล่านี้คือผู้ที่ไม่พร้อมครั้นจะรับออกหน้าออกตาก็เสียอนาคตเสียชื่อเสียงพ่อแม่เสียอกเสียใจแกไม่พร้อมแต่ความรู้สึกรักลูกนั้นมีอยู่ก็ต้องทิ้งให้เป็นภาระของโรงพยาบาลเลี้ยงไปหรือมิฉะนั้นก็เป็นภาระของสังคมที่จะต้องรับเลี้ยงไปอย่างนี้มีมากอย่างคุณหญิงเพียรเวชบุญเลี้ยงไว้หลายคนก็เล่าว่าเกิดมาจากประเภทนี้มากที่สุดบางทีแกกำลังเรียนหนังสือเป็นนักศึกษา ศึกษากันยังไงก็ไม่ทราบแต่ต้องมาเป็นภาระแกก็ต้องเลี้ยงดู ก็ให้แม่ไปเรียนจนจบไปแต่ต้องมาเป็นภาระแกก็ต้องเลี้ยงดูก็ให้แม่ไปเรียนจนจบไปแต่งเนื้อแต่งตัวใหม่จนกว่าจะมีหลักมีฐานไปแกก็ต้องเลี้ยงลูกไปจนโตบางคนก็ไปมีครอบครัวดีตั้งเนื้อตั้งตัวได้ส่วนแกเองก็เลี้ยงเด็กไปเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องนำมาวิเคราะห์ว่า พ่อแม่อย่างนี้เขามีสามัญสำนึกในความเป็นแม่ในความรักลูกหรือเปล่าถ้ามองดูเผินๆเราก็จะสาปแช่งว่าคนเหล่านี้เป็นคนใจยักษ์ใจมารแม้แต่ลูกของตัวเองก็ยังไม่เลี้ยง ไข่ทิ้งไข่ขว้างใช้ไม่ได้สังคมอาจจะตำหนิติเตียนแต่โดยสามัญสำนึกแล้วนี่ทุกคนมีความรู้สึกรักลูกของตัวเองความรู้สึกในความเป็นแม่นั้นมีอยู่ผู้หญิงนั้นมีความรู้สึกเป็นแม่นั้นมีอยู่ความรู้สึกมีอยู่ผู้ชายนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยผู้ชายบางคนนี่ไอ้ความรู้สึก ที่จะรักลูกของตนเองเหมือนแม่รักนั้นน่ะมีน้อยผู้ชายบางคนแกก็ไม่รับผิดชอบเพราะว่าแกถือว่า มันพ้นภาวะหน้าที่ของแกแล้วที่แกจะต้องไปรับผิดชอบ บางคนก็เอาแต่สนุกก็ไม่มีความรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองพ่อแม่อย่างนี้ลูกต้องเคารพไหมก็ต้องเคารพถึงอย่างนี้ก็ต้องเคารพอย่าว่าแต่อย่างนี้เลยยิ่งกว่านี้สมมุติว่าเรามีพ่อมีแม่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังต้องเคารพเลี้ยงดูท่านไปล่วงเกินไปทำอะไรท่านไม่ได้ถือว่าเป็นบาปยิ่งถ้าถึงกับไปฆ่าแม้แต่เดรัจฉานซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่ของตัวเองก็ไม่พ้นอนันตริยกรรมคือการฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้แก่ปิตุฆาตกรรมมาตุฆาตกรรมทั้งสองอย่างนี้หนีไม่พ้นเป็นอนันตริยกรรมเป็นกรรมหนักเพราะฉะนั้น หน้าที่ที่ลูกจะต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่ในฐานะที่จะต้องสำนึกในความกตัญญูกตเวทีนี้พ่อแม่จะเป็นอย่างไรนั้นไม่ต้องไปคำนึงถึงจะเอามาลบล้างความดีหรือบุญคุณที่ท่านมีต่อลูกนั้นน่ะไม่ได้เพราะที่เราเห็นว่ายังดีอยู่นั้นก็เพราะเหตุว่าท่านเหล่านี้ยังมีโอกาสยัง เปิดโอกาสให้ลูกนั้นได้ลืมตาดูโลกไม่ฆ่าเสียก่อนเมื่ออยู่ในครรภ์เพราะแม่บางคนที่ไม่มีธรรมะก็อาจจะฆ่าลูกตั้งแต่อยู่ในครรภ์ไม่มีโอกาสได้ลืมตาดูโลกก็มีแต่นี่ยังเปิดโอกาสให้ลูกลืมตาดูโลกก็แสดงว่าท่านที่เป็นแม่นั้นยังเป็นผู้มีคุณธรรมอยู่ถึงจะไม่ได้เลี้ยงดูลูกของตนเองก็ชื่อว่าได้ให้ท้องอาศัยเกิดจนกระทั่งเด็กนั้นได้เกิดมาลืมตาดูโลกก็ถือว่ามีบุญมีคุณอยู่แล้วแม้ว่าจะไม่ได้เลี้ยงเลยเนี่ยเป็นแต่เพียงว่าให้อาศัยครรภ์เกิดก็ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญมีคุณที่ลูกทุกคนนั้นจะไปลบล้างไม่ได้จะเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นข้ออ้างโดยเฉพาะจะเอาความประพฤติของพ่อแม่มาเป็นข้ออ้างเพื่อลบล้างบุญคุณหน้าที่ที่ท่านมีต่อเรานั้นไม่ได้เราจะต้องสำนึกตลอดเวลาว่าท่านเหล่านี้ยังเป็นผู้มีบุญมีคุณอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นจากการที่เรา เปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ในสังคมจากระบบของไทยๆมาเป็นระบบใหม่ๆที่มีแต่ความสะดวกสบายนั้นมันก็เกิดผลเสียในสังคมดังที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ทางที่แก้ไขเนี่ยเห็นมีอยู่ทางเดียวที่เราจะแก้ไขกันได้ก็คือเราจะต้องเริ่มต้นจากการเลี้ยงลูกแบบไทยๆที่เลี้ยงกันมาก็คือให้ลูกได้ดื่มนมตนเองถ้าสุขภาพไม่ดีแล้วก็อาจจะเสริมอาหารอาจจะให้ดื่มนมอย่างอื่นเป็นการเสริมอาหารก็ได้เพราะทางแพทย์ก็ยอมรับแล้วว่าไม่มีอาหารอันใดที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ทารกเท่ากับน้ำนมของผู้เป็นแม่เราก็อาจจะเอาอย่างอื่นมาเป็นเพียงเสริมแต่ว่าการประคับประคองเด็กการเลี้ยงเด็กเนี่ยก็ต้องเลี้ยงแบบแม่เลี้ยงลูกก็คือพยายามให้เด็กนั้นได้อยู่ในอ้อมแขนอยู่ในอ้อมอกของผู้เป็นแม่ให้มากๆก็จะทำให้ความสำนึกในทางวิญญาณในทางจิตใจของมนุษย์ที่มันเจริญเติบโตขึ้นมานั้นเป็นมนุษย์สมบูรณ์ขึ้นมีความผูกพันเหนียวแน่นกว่าบรรดาสัตว์ต่างๆซึ่งมันมีความผูกพันกันเพียงชั่วระยะหนึ่งเมื่อโตแล้วความผูกพันนั้นก็สิ้นสุดลงเช่นอย่างความผูกพันของสัตว์เดรัจฉานมันจะมีความผูกพันกันแต่เฉพาะเมื่อมันยังอยู่ในวัยเด็กเมื่อมันโตแล้วพึ่งตัวเองได้แล้วความผูกพันในความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกก็เป็นอันว่าหมดไปเราจะสังเกตได้จากสัตว์เดรัจฉานทุกจำพวกมันเป็นอย่างนั้นมนุษย์เหล่านี้จะต้องสร้างความผูกพันทางวิญญาณหรือทางจิตใจเนี่ยให้ถาวรตลอดไปจนกระทั่งแม้ว่าพ่อแม่ของตนเองนั้นจะล้มหายตายจากไปแล้ว ลูกก็ยังคิดถึงอยู่ตลอดเวลาให้ความผูกพันเช่นนี้มีฝังแน่นอยู่ถึงแม้ว่าท่านจะตายจากไปกี่สิบปีก็ตามลูกก็ยังคงคิดถึงแม่นั่นแสดงให้เห็นถึงความผูกพันทางวิญญาณของลูกที่มีต่อแม่ว่าเป็นของยั่งยืนถาวรถาวรกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดแม้ว่าชีวิตของท่านเนี่ยจะแตกสลายไปแล้วแต่ว่าความผูกพันทางใจนั้นยังคงมีอยู่เมื่อความผูกพันทางใจมีอยู่ลูกก็ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์โดยเฉพาะก็คือได้บำเพ็ญทักษิณาทานให้แก่บรรพบุรุษของตนดังที่เราจะเห็นได้จากหลายท่านที่อายุมากแล้วเวลาทำบุญก็บอกอุทิศให้พ่อให้แม่อายุ80ปีแล้วก็ยังคิดถึงพ่อแม่ทั้งๆที่ตัวเองนั้นเป็นตาเป็นยายของคนอื่นแล้วแต่หน้าที่ที่ตนเองจะต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่นั้นยังไม่สิ้นสุดลงตราบใดที่ยังไม่ตายหน้าที่นั้นก็ยังไม่สิ้นสุดลงยังคงทำให้แม่อยู่ตลอดเวลานอกจากทำให้ตัวเองแล้วก็ให้พ่อแม่ของตนเองด้วยนี่คือความผูกพันทางใจที่สร้าง ความสัมพันธ์ความมั่นคง